สั้นเรื่องไปประเทศญี่ปุ่นแล้วบังเอิญเจอครอบครัวจินโนสุเกะจะเป็นยังไงแล้วไปดูกันเลยค่ะ อ้าวลูกยังไม่ตื่นลูกตื่นได้แล้ววันนี้เราจะไปประเทศญี่ปุ่นกันนะหาประเทศญี่ปุ่นไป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 อาบน้ำดีกว่า เราอยากไปประเทศญี่ปุ่นมานานแล้ว อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำอาบท่า เฮ้ยเสร็จแล้วน้ำหนาวเกินไม่อยากอาบโดนหรอก ไปไปไป ไปแต่งตัวดีกว่า ชุดไหนดีชุดนี้ไม่สวยเอาอะ ชุดนี้สวย เปลี่ยนสีด้วยกันได้แล้วค่ะแม่ไปลูกไปกันไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นไปลูกไปกัน มามา วันนี้พ่อไปทำงานพ่อไม่อยู่นะลูก พ่อไม่ได้ไปหรอก เอาแต่แม่คะหนูอยากให้พ่อไปด้วยอ่ะไม่เป็นไรหรอกลูกเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยว ถ้าพ่อว่างเดี๋ยวแม่พาพ่อไปก็ได้ลูกไม่เป็นไรหรอก ช่างมันเถอะแค่เรื่องอะไรก็ไร้สาระไปหมดแหละ ไปลูกไปกัน ดีใจจังเลย ได้ไปซื้อของในเมืองญี่ปุ่นแล้ว โอ้โหจะดีใจทำไมขนาดนั้น มาผิดทางซะอีก ไปอีกทางก็ได้แม่มาผิดทาง มามามาลูกลงมา มาเที่ยวประเทศญี่ปุ่น ทันเนี่ย วันนี้ไม่มีใครมาเล่นสนามเด็กเล่นสงสัยเข้าไปเมืองญี่ปุ่นกันหมดแล้วแหละเป็นลูกไปกัน แม่ประเทศญี่ปุ่นสวยมากเลยอ่ะ ว้าว ก็สวยด้วย ดูสิแม่ประตูอะไรอ่ะ มีเลยลูกเขาปิดไว้ โหคนโล่งจ้องเลย เอาอะไรดีแม่ เฮ้ยครอบครัวจินสุเกะ โล สวัสดี ลูกก็เป็นคนญี่ปุ่น เอาลืมไป ฮัลโหล ลูกเขาไม่ใช่คนอังกฤษ เอาแล้วว่าไงล่ะไม่รู้เหมือนกันลูกเป็นไร แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไง ว่า hello นั่นแหละแม่ก็ไม่รู้ hello hello เอากูจะมากูนี่ก็สึ แม่เขาพูดว่าอะไร ก็ยิปะ Hello Hello แม่เขาพูดว่าอะไรแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะลูก search ดูคำนี้คืออะไร อ๋อเขาบอกว่าชื่อหนูชื่ออะไร หนูตอบได้ไหมล่ะ ได้ค่ะ หนูพอจะพูดภาษาญี่ปุ่นเป็นตอนนี้ชอบปะเยกะ เคลูก ที่นี่ กีปะเจอกันนะ เขาบอกว่าให้เข้าไปเล่นบ้านหนูอ่ะ เข้าไปไหม ก็ได้ค่ะแม่ Hello กะซิกะ <coughs> เขาไม่ค่อยพูดเลยอ่ะแม่ชิงจังอ่ะ สวัสดีค่ะแม่ เอ้ย ลืมไป Hello ก็นี่ Hello Hello เอ้ยพ่อชิงจังไม่เหมือนเลยอ่ะ ชิงจังกับแม่ชิงจังเหมือนกว่า พ่อชิงจังไม่เห็นจะเหมือนเลย ใครเนี่ย แก่ข้างบ้านหรือเปล่า แม่เขาบอกว่าอะไรอ่ะ เขาบอกว่าให้ไปดูช่องเขาหน่อยในภาษาญี่ปุ่นภาษาไทยอ่ะ อ๋อโอเคแม่ โอเค เขาไม่ได้พูดงั้นลูก โอเค อ่ะเขาพูดงั้นเหรอเนี่ย บ๊าย บาย แม่บ๊ายบายเขาพูดว่าไงกัสกี้มา กัสกี้มา บ๊ายบายบ๊ายบาย ไปลูก กลับเถอะ แม่จะได้พาไปซื้อของ นินจาเนี่ย เยทำอะไรตรงนี้เนี่ย รักไปแล้วกันแม่ค้าไม่อยู่ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครชอบดู ฉัน ใครชอบดูชิงจังบ้างคะคอมเมนต์มานะ ใครชอบดูชิงจังไหนยกมือขึ้น โอ้โหมีคนเคยดูเยอะเลยใช่ไหมล่ะ โอเคบ๊ายบายค่ะทุกคน